กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องค่ะกับ Awesome West Trip
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว ในที่สุดในที่สุดก็มาเจอเลบรอน
เป็นทัวร์ดูบาสที่จะได้เติมเต็มประสบการณ์ชีวิตกันแบบประทับใจ โดยการชมซ้อมขอบสนาม และเป็นการเดินทางไปดูบาสที่ได้ชมซุปเปอร์สตาร์ของลีกกันแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Stephen เคอรี เลบรอน เจมส์ แอนโทนี เดวิส คาวาย เลเนอร์ด พอล จอร์จ เจมส์ ฮาร์เดน รัสเซล เวสต์บรูก จา มอแรน แล้วก็โจเอล เอมบีดแถมยังได้เที่ยวช็อปกันแบบเต็มอิ่มในราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง สนใจสำรองที่นั่ง แอดไลน์ได้เลยค่ะ Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะมาแบบว่าสดใสนิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นวัน Christmas Eve ของทางบ้านเขาค่ะ ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเบรกการแข่งขัน หนึ่ง วันนะคะ เพื่อเตรียมจัดการแข่งขันแบบ ห้า คู่ใหญ่ ห้า เกมติดให้กับแฟนบาสทั่วโลกเลยค่ะ กับ เอ็น บี เอ Christmas Game ปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นปีที่ เจ็ดสิบหกแล้วนะคะเอ็น
ครับ
บี เอ ที่มีการจัด เอ็น บี เอ Christmas Game ให้กับแฟนๆแบบนี้ และก็ถือว่าเป็นปีที่ สิบหก ติดต่อกันที่จัดให้แบบ ห้า คู่เต็มอิ่มค่ะ
อืม
เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ วันนี้เลยค่ะ เพื่อนของบ้านเราค่ะ ไปจนกระทั่งถึงบ่ายๆวันพรุ่งนี้
อืม
เรียกว่าชมกันแบบทั้งคืนเลยค่ะ เอ็น บี เอ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะคะ ที่ใช้ เอ็น บี เอ เนี่ยมาพรีวิวคริสต์มาสเกม ห้า คู่ใหญ่แต่ละคู่ให้เพื่อนได้รับฟังกันค่ะ รวมไปถึงทายผลสนุกๆด้วย เดี๋ยวเรามารอดูกันสิว่าการทายผลของ เอ็น บี เอ เนี่ยจะตรงกับใจเพื่อนๆหรือเปล่าค่ะ รับฟังกันค่ะ
เริ่มมาที่คู่แรกนะครับ เที่ยงคืนในวันนี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก ของบ้านเรานั่นคือ Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน New York Knicks นี่ถือว่าเป็นการแข่งขันวันคริสต์มาสครั้งที่ ห้าสิบหก ของ New York Knicks มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เนื่องจากที่เมืองนิวยอร์กเนี่ยนะครับประชากรเยอะที่สุดแล้วก็เป็นตลาดใหญ่ ใครๆก็ให้ความสนใจกับการแข่งขัน เอ็น บี เอ นะครับในขณะที่ Milwaukee Bucks คริสต์มาสนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบ ของพวกเขา มิลวอกกี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมในตลาดเล็กนะครับ แต่ด้วยความที่พวกเขามียานิส อันเทโตคุมโปก็เลยทำให้ในช่วงหลังๆเนี่ยเกมวันคริสต์มาสที่ถือว่าเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดในฤดูกาลปกติของพวกเขา ได้มีโอกาสทำการแข่งขันวันคริสต์มาสให้พวกเราได้รับชม และการเจอกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ จาก ห้า ครั้งในฤดูกาลนี้นะครับที่ทั้งคู่จะต้องเจอกัน ล่าสุดเมื่อวานพวกเราได้เห็นเหมือนเป็นพรีวิววันคริสต์มาสเลยก็ว่าได้ หลังจากที่นิวยอร์กนิกส์ไม่มีมิเชลโรบินสันคอยยืนเป็นเซนเตอร์ตัวหลักเนี่ยนะครับการที่จะป้องกันยานิสในวงในการที่จะป้องกันบรูคโลเปสในวงในเนี่ยยากเหลือเกิน ยิ่งเจอการเล่นเกมสวนกลับเร็วของยานิสเนี่ยนะครับโอ้โหเจอชนกระเด็นกระดอนกันหมดเลย และในเวลานี้ตัวของเดเมียนเลเลตเองเนี่ยการยิง สาม คะแนนการเล่นร่วมกับมิลวอกกี้บัคส์ตอนนี้เข้าที่มากขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับมิลวอกกี้บัคส์ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมบุกภาพรวมอันดับหนึ่งการเล่นเกมรับของพวกเขาขึ้นมาอยู่ในระดับท็อป สิบ แล้วนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆหรือว่าทำไมตอนนี้ผลงานของมิลวอกกี้บัคส์ดีขึ้นเรื่อยๆบรูคโลเปสคริสมิดเดิลตันรวมไปถึงบ๊อบบี้พอร์ทิสในฐานะตัวสำรองทีเด็ด พวกเขาเหล่านี้เนี่ยรู้บทบาทรู้หน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการ rebound นะครับนิวยอร์กนิกส์ก็เป็นรองมิลวอกกี้บัคส์หลักๆแล้วทีมของพวกเขาเนี่ยก็ต้องการแต้มจากจาเรนบรันสันแล้วก็จูเรสแรนโดถ้าเกิดเกมไหน อาร์ เจ แบร์เรตไม่มาเนี่ยนะครับนิวยอร์กนิกส์ก็ค่อนข้างลำบากถ้าเกิดพวกเขาจะมาคาดหวังให้จาเรนบรันสันเนี่ยกด ห้าสิบ แต้มยิง สาม คะแนนไม่พลาดเลย เก้า ลูกแบบในเกมที่เจอกับฟีนิกซ์ซันส์แบบนั้นก็ค่อนข้างยากเช่นเดียวกันรวมเกมเมื่อวานด้วยเนี่ยนิวยอร์กนิกส์แพ้มิลวอกกี้บัคส์มา เก้า เกมรวดแล้วนะครับตั้งแต่คริสต์มาสปี สองพันสิบแปด แล้วก็ไล่ต่อสู้กันมานะครับพวกเขาก็แพ้เรียบหมดเลยดังนั้นคริสต์มาสนี้ก็ขอเลือกมิลวอกกี้บัคส์นะครับชนะนิวยอร์กนิกส์เป็นเกมที่ สิบ ติดต่อกันไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับช่วงตีสองครึ่งของบ้านเรา Golden State Warrior เดินทางไปเยือน Denver Nuggets เกมวันคริสต์มาสนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สามสิบสาม ของ Golden State Warrior ในขณะที่ Denver Nuggets ถือว่าเป็นครั้งที่ เก้า ของพวกเขานะครับ Denver Nuggets เนี่ยคล้ายๆกับ Milwaukee Bucks เป็นทีมในตลาดเล็กแต่ด้วยความที่พวกเขามีนิโคลาโยคิชและในฤดูกาลที่ผ่านมาก็คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สำเร็จดังนั้นเราจึงได้เห็น Denver Nuggets ทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสแบบนี้การเจอกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันนะครับครั้งแรกเป็น Denver Nuggets ที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ในเวลานี้ทั้งสองทีมเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังร้อนแรงนะครับ Denver Nuggets ชนะมา สี่ เกมรวดในขณะที่ Golden State Warriors เนี่ยก็ชนะมา ห้า เกมติดเช่นเดียวกันตอนนี้ผลงานของพวกเขาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน Denver Nuggets ในฐานะทีมป้องกันแชมป์นะครับพวกเขาก็เลยได้เล่นในบ้านและการเล่นในบ้านของ Denver Nuggets ในฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งแพ้แค่ สอง เกมเท่านั้นเองโดยความที่พวกเขามี Finals เอ็ม วี พี คนล่าสุดนักกีฬาที่ดีที่สุดของทีมแล้วก็เป็นของลีกก็ว่าได้ในตำแหน่งเซนเตอร์อย่างนิโคลาโยคิชซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่สร้างปัญหาและก็สร้างความปวดหัวให้กับ Golden State Warriors อย่างแท้จริงและไหนจะมีอย่างแอรอนกอร์ดอนนะครับนี่ก็รูปร่างได้เปรียบความแข็งแกร่งก็ได้เปรียบไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ก็สูงใหญ่ยิงวงนอกก็ดี เค ซี พี เคนเทเวียสคาเวลพบก็รู้หน้าที่เล่นเกมรับเป็นหลักและที่สำคัญเขายังมีจามาลเมอรี่ครับกลายเป็น combination ร่วมกับนิโคลาโยคิชการเล่นแบบ two man game นะครับหรือว่าการเล่นแบบสองคนของสองคนนี้เนี่ยโอ้โหไร้เทียมทานจริงในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาเราก็เห็นศักยภาพกันดีแม้ว่าในเวลานี้ Golden State Warriors กำลังเข้าที่กำลังร้อนแรงกำลังต่อเนื่องมากๆนะครับชนะมา ห้า เกมติดอย่างที่บอกเคลย์ทอมสันกำลังยิง สาม คะแนนเข้ามือมากๆเลยนะครับในช่วง หก เกมหลังสุดเนี่ยเคลย์ทอมสันค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาสูงถึง ยี่สิบห้า แต้มต่อเกมยิง สาม คะแนนแต่ละเกมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ ลูกเลยนะครับเรียกว่าก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับ Stephen เคอรีได้อย่างที่ทั้งทีมต้องการอย่างที่แฟนๆอยากจะเห็นเหลือเกินและไหนจะมีกองทัพพลังหนุ่มของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็น rookie อย่างแบรนดอนโพเชมสกี้ที่ตอนนี้กำลังเต็มไปด้วยความมั่นใจช่วยยิงช่วยข้ามช่วยสร้างเกมรับนะครับช่วยทำทุกอย่างและไหนจะมีอย่างโจนาธานคูมิงกาที่กำลังดีวันดีคืนทัพสำรองที่นำโดยคริสพอลตอนนี้ก็กำลังเข้าที่มากๆเลยมีทั้งดาริโอแซริชแล้วก็โมเสสมูดีแม้ว่าเรายังไม่แน่ใจสถานะในการลงสนามของแอนดรูว์วิกกินส์ก็ตามแต่ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงครับนั่นคือเกมรับคาวอลูนี่เนี่ยต่อกรกับนิโคลาโยคิชลำบากเหลือเกินและประกอบกับทีมของพวกเขาไม่มีเดรมอนกรีนนะครับที่โดนทางลีกลงโทษห้ามทำการแข่งขันยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ดังนั้นในเกมนี้เนี่ยแม้ว่าจะเชียร์ Golden State Warriors นะครับแต่เชื่อว่า Denver Nuggets น่าจะโชว์ความแข็งแกร่งของความเป็นแชมป์เล่นในบ้านด้วยน่าจะเอาชนะ Golden State Warriors ไปได้ครับไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับช่วงตีห้าของบ้านเราเรียกว่าเป็นคู่เอกก็ว่าได้นั่นคือ Boston Celtics เดินทางไปเยือน แอล เอ Lakers คู่กัดคลาสสิกตลอดกาลของ เอ็น บี เอ เนี่ยแหละครับเกมวันคริสต์มาสในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ของ Boston Celtics ในขณะที่ แอล เอ Lakers จะเป็นครั้งที่ ห้าสิบ นะครับ Lakers ถือว่าเป็นทีมอันดับสองนะครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่ลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสรองจาก New York Knicks แต่แม้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะแข่งเกมวันคริสต์มาสเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สามของทั้งคู่เท่านั้นเองนะครับและมากไปกว่านั้นนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเลบรอนเจมส์ที่ลงสนามในการแข่งขันวันคริสต์มาสแล้วเจอกับ Boston Celtics แบบนี้พอพูดถึงเลบรอนเจมส์กับ แอล เอ Lakers นะครับตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มในเกมวันคริสต์มาสมากที่สุดและก็ลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสมากที่สุดเช่นเดียวกันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบแปด ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของเลบรอนเองแต่ แอล เอ Lakers ตั้งแต่ที่คว้าแชมป์ In Season Tournament มาเนี่ยนะครับผลงานของพวกเขาไม่ดีเลยครับแม้ว่าล่าสุดจะเพิ่งชนะมาก็ตามมีการปรับเปลี่ยน line-up ใหม่นะครับขยับเอาเลบรอนเจมส์ไปเป็น point guard เอา D'Angelo Russell ไปเป็นสำรองแล้วก็เอาจาเรตแวนเดอร์บิลกลับขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับเรียกว่าเน้นเกมรับเลยและผลงานของพวกเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับสามารถเอาชนะ โอ เค ซี Thunder ที่ถือว่าเป็นทีม top สามของฝั่งตะวันตกมาได้หลังจากที่แพ้มาสี่เกมติดเกมที่ผ่านมาถือว่าทำให้แฟนๆเนี่ยมีความสุขได้บ้างนะครับแต่ปัญหาก็คือการมาเจอกับ Boston Celtics ในเวลานี้ที่ถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกด้วยในช่วงแปดเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมาถึงเจ็ดเกมติดนะครับถ้าเกิดมองไกลขึ้นไปอีกเนี่ยสิบสองเกมหลังสุดพวกเขาชนะถึงสิบครับแพ้แค่สองเกมเท่านั้นเองความลงตัวความกลมกล่อมในการเล่นนี่คือสุดยอดมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยเข้าที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยเกมรุกในภาพรวมเกมรับในภาพรวมล้วนแล้วแต่อยู่ใน top ห้าของลีกและที่สำคัญการยิงสามคะแนนเนี่ยแหละครับเป็นจุดที่แตกต่างเหลือเกินกับ แอล เอ Lakers พวกเขาถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งนะครับในการพยายามยิงสามคะแนนต่อเกมและการยิงสามคะแนนลงต่อเกมก็เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งของลีกเฉลี่ยแล้วเกมเกมหนึ่งเนี่ยยิงสามคะแนนลงสิบหกลูกต่อเกมนะครับนี่คือมหาศาลเหลือเกินในขณะที่การยิงสามคะแนนของ แอล เอ Lakers เนี่ยอยู่สามอันดับท้ายตารางของลีกเลยนะครับการที่ได้จรูฮอลิเดย์มามาเติมเกมรับเนี่ยนะครับได้คริสแตปปอร์ซิงกิสมาแม้ว่าเกมวันคริสต์มาสเนี่ยสถานะในการลงสนามของตัวเขายังไม่ชัดเจนแต่ไม่ว่าจะลงได้หรือไม่ได้ก็ตามนะครับพวกเขาก็ยังมีอัลฮอร์เฟิร์ดที่สามารถขึ้นมายืนเป็นตัวจริงได้นะครับอย่างที่โค้ชของทีมบอกนะครับว่าตัวจริงของเซลติกเนี่ยมีถึงหกคนไม่ใช่แค่ห้าคนทั่วไปธรรมดาและที่สำคัญในเวลานี้เนี่ย สอง เจ ครับเจสันเททัมกับเจเรนบราวน์เนี่ยร้อนแรงแล้วก็แข็งแกร่งมีประสิทธิภาพสูงเหลือเกินโชคดีในเกมที่ผ่านมานะครับที่เจอกับ แอล เอ Clippers เนี่ยจังหวะหนึ่งเจสันเททัมเนี่ยข้อเท้าซ้ายพลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับยังดีที่การพลิกในครั้งนี้เนี่ยไม่แรงมากนะครับแค่นิดนึงก็เลยยังทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถลงสนามในวันคริสต์มาสไหว ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเสียดายแทนแฟนๆที่อยากจะรับชมคู่กัดคลาสสิกตลอดกาลเหลือเกิน ดังนั้นครับแม้ว่า แอล เอ Lakers จะเพิ่งชนะ โอ เค ซี Thunder ทีม top สามของฝั่งตะวันตกมาก็ตาม จะมีการปรับเปลี่ยน line-up แบบไหนก็ตาม แต่ส่วนตัวขอเลือก Boston Celtics นะครับที่จะสามารถคว้าชัยชนะมาได้ หลังจากที่ สอง ครั้งแรกที่ทั้ง สอง ทีมเคยเจอกัน Celtics เป็นฝ่ายแพ้หมดเลยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยแหละจะเป็นการล้างแค้นของ Celtics พวกเขาน่าจะผ่าน แอล เอ Lakers ไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับช่วง แปดโมงเช้าของบ้านเรานั่นคือ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เดินทางไปเยือน Miami Heat เกมวันคริสต์มาสนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับของ Sixers แล้วก็เป็นครั้งที่ สิบสี่ ของ Miami Heat การเจอกันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขาในฤดูกาล Miami Heat ในฐานะรองแชมป์แล้วก็เป็นแชมป์สายฝั่งตะวันออกในฤดูกาลที่ผ่านมาจึงได้เกียรติเป็นเจ้าบ้านนะครับในครั้งนี้ ช่วงเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยทุกคนทราบกันดีนะครับว่า Miami Heat เนี่ยอกหักขนาดไหน พวกเขาพลาดในการปรับทัพเสริมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญา free agent หรือว่าจะเป็นการเทรดอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ว่าจะผิดหวังยังไงก็ตามนะครับ พวกเขาก็ยังคงต่อสู้ได้ดี นำโดยจิมมี่ บัตเลอร์ แบม อเดบโย รวมไปถึงไทเลอร์ ฮีโร่นะครับ เกมวันคริสต์มาสนี้เนี่ยสถานะในการลงสนามของจิมมี่ บัตเลอร์เนี่ยยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ เนื่องจากตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับ แต่ตราบใดที่พวกเขายังคงมีแบม อเดบโย มีไทเลอร์ ฮีโร่นะครับ มีเควิน เลิฟ มีคาย ลาวรี ไมอามี่ ฮีทเนี่ยก็ยังคงเหนียวยังคงแน่นนะครับ ยังคงเขี้ยวเช่นเคย ในขณะที่ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส นะครับถือว่าเป็นความน่าเสียดายเหลือเกินของแฟนๆทีมที่จะพลาดโอกาสในการรับชมโจเอล เอมบีดเนื่องจากล่าสุดทางทีมได้มีการประกาศมาแล้วนะครับว่าโจเอล เอมบีดไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีม เนื่องจากตัวของเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าจากในเกมที่ผ่านมา ในเกมที่ผ่านมาจังหวะที่เขามีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนี่ยนะครับแต่ยังคงเล่นต่อไปได้ ในใจลึกๆก็ภาวนานะครับให้ตัวของเขาเล่นไหว เพราะว่าไม่มีใครละครับที่อยากจะพลาดการแข่งขันวันคริสต์มาสนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเกมใหญ่เป็นเกียรติกับตัวเองด้วย แต่ตัวของโจเอล เอมบีดเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวสูงใหญ่นะครับข้อเท้าพลิกเนี่ยมันมีผลมากๆเลย หลังจากจบเกมการแข่งขันไปเชื่อเหลือเกินว่าอาการบาดเจ็บอาการปวดอาการบวมเนี่ยจะต้องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนตัวของเขาไม่ไหวนะครับที่บอกว่าน่าเสียดายเหลือเกินเพราะว่าตอนนี้โจเอล เอมบีดเนี่ยกำลังร้อนแรงสุดๆเลยนะครับเขาคือนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดของลีก สามสิบห้า แต้มต่อเกม ล่าสุดสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ สามสิบ แต้ม สิบ rebound ได้ สิบสาม เกมติดครับไม่น่าเชื่อเลยฟอร์มจะโหดร้ายขนาดนี้ ก็ถือว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยงานเบาลงเยอะเลยนะครับเพราะ Sixers ไม่มีโจเอล เอมบีดแต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาก็ยังคงมีไทริส แม็กซี่ที่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังดีวันดีคืนเลยนะครับเป็นว่าที่ออลสตาร์ก็ว่าได้ แถมยังมีลุ้นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปี และก็มีโทเบอัสแฮร์ริสนะครับในเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำระดับ สามสิบ แต้มได้ ทั้ง สาม คนเลยนะครับทั้งโจเอล เอมบีดไทริส แม็กซี่รวมไปถึงโทเบอัสแฮร์ริสเนี่ยทำถึง สามสิบ แต้มเป็นครั้งแรกของทีม Sixers ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยนะครับที่ สาม คนสามารถทำระดับ สามสิบ แต้มได้ร่วมกัน พอไม่มีโจเอล เอมบีดแบบนี้เนี่ยแม้ว่าสถานะในการลงสนามของจิมมี่บัตเลอร์ยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ก็ตาม แต่การเล่นในบ้านของไมอามี่ฮีทเนี่ยแข็งแกร่งนะครับดังนั้นจึงขอเลือกไมอามี่ฮีทเอาชนะซิกเซอร์สไปได้แต่เกิดจิมมี่บัตเลอร์ลงได้อีกเนี่ยโอ้โหไมอามี่ฮีทยิ่งได้เปรียบครับปิดท้ายเกมวันคริสต์มาสปีนี้ที่คู่ สิบโมงครึ่งนะครับ Dallas Mavericks เดินทางไปเยือน Phoenix Suns เกมวันคริสต์มาสนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ของ Phoenix Suns และก็เป็นครั้งที่ เจ็ด นะครับของ Dallas Mavericks เชื่อเหลือเกินว่าด้วยฟอร์มของลูก้าที่เป็นแบบนี้นะครับในอนาคตแฟนๆบาสอย่างพวกเราน่าจะได้เห็น Dallas Mavericks ลงทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การเจอกันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกจาก สาม ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับนี่ถือว่าทั้ง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาจัด Rematch เอ็น บี เอ Playoff รอบ สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ให้แฟนบาสได้รับชมนะครับในตอนนั้น Phoenix Suns ทีมอันดับหนึ่งโดน Dallas เขี่ยตกรอบครับในเกม เจ็ด แบบเจ็บปวดเหลือเกิน ถ้าเกิดทุกคนยังคงจำกันได้นะครับจังหวะที่ลูก้าหันไปมองเดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็ยิ้ม รูปนั้นเนี่ยเป็นไวรัลทั่วบนโลกออนไลน์เลยนะครับในเวลานี้เนี่ยผลงานของ Phoenix Suns ไม่ค่อยดีเลยนะครับตั้งแต่ที่พวกเขาชนะมา เจ็ด เกมติดหลังจากนั้น สิบเอ็ด เกมหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นเองแฟนๆของทีมที่เฝ้ารออยากจะรับชม Big Three เหลือเกินพอกลับมาเล่นร่วมกันเกมแรกก็แพ้ทันทีพอเกมที่ สองกำลังเริ่มไปไม่ถึง ห้า นาทีนะครับแบรดลีย์บิลก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าหนักหน่วงเหลือเกินทำให้เบ็ดเสร็จจนถึงตอนนี้ Big Three ของ Phoenix Suns ได้เล่นร่วมกันเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเองก็เลยทำให้ผลงานของ Phoenix Suns ในตอนนี้ยังไม่ค่อยปรูดปราดอย่างที่แฟนๆต้องการรับชมนะครับในขณะที่ Dallas Mavericks เองพวกเขาก็เผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับสถานะในการลงสนามของ rookie ทีเด็ดนะครับที่ขึ้นมาเป็นเซนเตอร์และลงตัวให้กับทางทีมอย่าง Dereck Lively the Second เนี่ยตอนนี้สถานะของตัวเขาคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ในขณะที่ไครีเออร์วิงแม็กซี่ครีเบอร์รวมไปถึงจอชกรีนยังไม่พร้อมลงสนามอย่างแน่นอนนะครับก็เลยทำให้หลักๆแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นลูก้านะครับศูนย์กลางจักรวาลของ Dallas Mavericks นักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมากที่สุดเป็นอันดับสองนะครับรองจากโจเอลเอมบีดตัวของลูก้าเนี่ยจะต้องมีเกมที่มีประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง ยิง สาม คะแนนจะต้องมีเกมระดับ Triple Double ไม่อย่างนั้นเนี่ย Dallas Mavericks เหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่าแม้ว่า Phoenix Suns จะมีผลงานกระท่อนกระแท่นก็ตาม แต่เกมใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเควินดูแรนต์เนี่ยเขามีประสบการณ์สูงนะครับนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีการทำแต้มเป็นอันดับ ห้า นะครับในเกมวันคริสต์มาส สองร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม และยังมีเดวินบุ๊กเกอร์อีก สอง คนนี้เนี่ยยังไงก็เน้นแน่นอน เกมรับของทั้งคู่เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับค่อนไปทางแย่ ดังนั้นมีโอกาสครับที่แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยน่าจะได้เห็นเกมบุกที่สุดมัน เป็นการทิ้งทวนเกมวันคริสต์มาสในปีนี้ก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นในคู่นี้เนี่ยขอเลือก Phoenix Suns นะครับที่ได้เล่นในบ้านนะครับมีเควินดูแรนต์มีเดวินบุ๊กเกอร์น่าจะสามารถบดเอาชนะดัลลัสแมฟเวริกส์ไปได้ครับ
ก็ครบถ้วนกันไปเลยนะคะ ห้า คู่ค่ะมินเอเลือก Milwaukee Bucks Denver Nuggets Boston Celtics Miami Heat แล้วก็ Phoenix Suns ค่ะ เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้ในคืนวันคริสต์มาส แต่ตูนเนี่ยเห็นต่างนิดนึงค่ะเพื่อน ตูนคิดว่า แอล เอ Lakers จะต้องชนะ Boston Celtics แน่ ๆ เลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ เห็นต่างกับมินเอบ้างไหม หรือว่าเห็นตรงกัน คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Merry Christmas ค่ะ คืนนี้ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียว